ครับ สวัสดีครับวันนี้มารีวิว เศรษฐีใสแสนจันทร์นะครับ ออกดอกครับ โอ้เลี้ยงมันหลายปีเพิ่งจะออกดอกปีนี้เอง เศรษฐีแสนจันทร์ หรือว่าแสนจันทรานะครับ สองชื่อเนาะ ต้น ใบสวยครับเป็น หมดเลี้ยงมา รู้สึก4 ปีที่5ปีนี้แล้วนะครับ เพิ่งจะออกดอก ปีนี้เองนะ ต้นนี้ออกดอก จริงฮะ เลี้ยงมา4 ปีนี่ต้น ดูต้นนะ ต้นโอ้โหก็สูงนะ50 เซนเลยต้นนี้ อีกต้นนี้ก็55 เซน สูงกว่านิดนึง ก็ออกดอกแล้วเหมือนกันนี่ ดอกนี้ก็โรยแล้ว มีดอกใหม่มีอยู่ครับ ที่ออกใหม่ก็มีอยู่นี่ไอ้หอยนี่ก็มาอีก ศัตรูของต้นไม้ มีออกมา ดอกเล็กดอกตุ่มแทนออกมาก็มีหนึ่งดอก อันนี้ครับ นี่ ต้นนี้เลย สวยๆครับ เป็นแท่งอย่างนี้เนาะแล้วก็ มีกาบหุ้งไอ้ดอกเกสรนี่ ไอ้ดอกไปแท่นอย่างนี้เนาะนี่อันนี้กาบ ของดอกครับ นี่เนาะ กาบเป็นอย่างนี้ เศรษฐีแสนจันทร์หรือว่าแสนจันทรา นะครับ ครับ โอ้ยกินน้อยก็มีไอ้ที่จริงมันอยู่ในกระถางเดียวกันเนาะ เนี่ยเอาดอกเหมือนกันสอง แทงออกมาสองแท่งเลยสองดอก อยู่ในกระถางเดียวกันแต่ว่าไอ้ต้นนี้มันยาวเนาะ ยาวมันก็ เลื้อยลงไปดินแล้วก็ขึ้นมาอีก ดอก มีดอกเหมือนกัน เศรษฐีแสนจันทร์ หรือว่าแสนจันทรา นะครับ แล้วก็มาเนี่ย เดหลีก็ออกดอกเนี่ยไอ้ต้นเสร็จ เดหลีใบมัน ใบหนา อันนี้ดอกที่จะดอกแก่แล้วนะครับ เนี่ยออกสี จะเหลืองนิดนึง ครับ อันนี้ ใบใหญ่เนาะ ใบกว้าง หนา เป็นใบมันครับ ครับ ไอ้ที่ไม่มีที่ไม่มันก็ออกดอกมัน เดหลีเหมือนกัน เดหลีทั่วไปที่ใบธรรมดา ครับ ก็สวยอีกแบบหนึ่ง นะฮะ ใบเขียวๆเนาะออก อันนี้ก็ เข้มเลย เขียวเข้ม เป็นสีน้ำตาลเลยนะ ไอ้นี่ดอกนี่ก็แบบเป็น กาบ อันนี้กาบหุ้งนี่ก็ดูนี่เลยมันแก่แล้วครับ ออกจะสีเหลืองๆนิดนึง ครับ สวยครับ อันนี้ก็ เมื่อเดือนที่แล้วก็ให้ปุ๋ยสูตร15ไปนะครับ สูตร15 15 15 3ตัวครับ ไม้ดอกเหล่านี้ก็ผมว่าจะให้ อันนี้แหละครับปุ๋ยสูตร15 15เสมอ15เสมอ ครับ <coughs> ครับมีดอกเนาะ เนี่ยมีดอก สวยๆ เพื่อจะออกดอกปีนี้เองครับ ดอกสวยครับ ครับ วันนี้ก็มารีวิว เศรษฐีแสนจานประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ